วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะ ก็มีภารกิจเข้าไปตรวจพื้นที่ที่จะ ชิงเผานะ แล้วก็เป็นแหล่งอาหาร ของสัตว์ป่าด้วยนะครับ หลายภารกิจ ชัย
ครับ
เจษดา
ครับ
สุกัญญา
ค่ะ
ไพร
ครับ
กฤษดา เส้นตรวจการรอบแนวเขตเนี่ยทั้งสองฝั่งนี่เนี่ยอยากรู้ว่า
เขาเขาลวกก็มีครับ <coughs> นี่ตอนเนี้ยกำลังจะส่งพิกัด ชิงเผาไป
ไม่เสร็จภายในสองทุ่ม
เนี่ยครับมันมีปัญหาไว้สามร้อยไร่เราจะไม่
เพราะว่ามันจะเริ่มโพดซับลังกา
ซับกลางก่อนครับ
ซับลังกาอ๋อสถานีควบคุมไฟป่าซับลังกาเขาสมโพธิอย่างนี้เนาะ
ครับ
โอเคได้
ไปไปไปด้วย
โอ้ เจอช้างอยู่ข้างหน้าเลย แป๊บแป๊บไป แป๊บเปิ้ลบอก ไปลูก
ตอนนี้จะคอยกันเรา
โอเคลูกโอเคโอเค ไปลูกไปไปหากิน ไปเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อน ไปลูกไป น้องแปมก็มาช่วยกันไว้อะนะ โอเค โอเค น้องก็มาช่วยกันเจ้าหน้าที่ไว้นะครับเข้าไปทำงานในป่านี่ เดี๋ยวเราเข้าป่ากันต่อ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยเนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวให้คนเอาเครื่องตัดหญ้ากับเครื่องเป่าเป่าตอนนี้เลย
อ๋อได้ได้พี่ก็คือค่อยเดินแนวแล้วค่อยจุดเข้ามาข้างใน
ครับ
ตอนนี้ ก็มาถึงจุดซับหวายนะ ดูแลก็ร้อย สิบวิก็พอครับเก้าสิบเมตร
โดนก็มีกระ
Take off. Home point updated.
ระยะความสูงสองร้อยเมตรนะจากจุดที่เรายืนอยู่
ตอนนี้สอง
ป่าแดงเนี่ย ก็ แบตหมดพอดี
Landing.
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่หมายต่อเรามาถึงอีกจุดหนึ่ง ที่เป็นจุดที่เป็นแหล่งอาหาร ให้กับช้างป่าได้นะครับแล้วโดยเฉพาะเป็นแหล่งน้ำนะกรมทรัพยากรน้ำมาทำบ่อไว้ไป
เคยทำแต่ก่อน
Home point up.
ได้อยู่ได้อยู่
ทำเป็นไปเลยครับมอไซค์
ออกได้
ฝายเก็บกักตะกอน
อืม แปดตะกอน
ก็คือตรงเนี้ยจะต้องปรับให้ให้สูงกว่า
ถ่ายถ่ายฝ่ายกันนะครับไปเรา ด้านโน้นไป สี่เหลี่ยมหรือเปล่าพี่
มันจะ
โน้นใช่ไหม
แสงที่สอง
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวเที่ยงก่อนนะอ๋อโอเคไป ในที่สุดแล้วก็มาถึงชั้นบนสุดแล้ว นี่ ผาส่งตะวันอยู่ด้านโน้นเนาะนู่น นี่ อาหารแต่ละคนเอามาครับ น่าทานมากๆ เฉย
กล้วยตะยุกล้วย
มาแล้วลูก
เต็มเลย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ ลงนี่
เอา แปมนี่แปม
กล้วยกล้วย
แปม
กล้วยอยู่ไหนกล้วย
เอาเอาเอา
เอามีดมาเอามีดมา
เอาเอา เอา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 
เอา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 
เอาเอา
ลูกกล้วยก่อนไป
นี่แบบนี้ เดินอ้อยแบบนี้เฉยเฉย
เอาเอา
ขอกล้วยหน่อยนะ
เออ
ดูดู
โลไม่ต้องโลตัวนี้ไม่คุ้นนะ ตัวนี้ไม่คุ้น สวัสดีก่อน สวัสดี
มาแม่มาดี
สวัสดี
หมดแล้วหมดแล้ว
พอพอพอ
หมดแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
พอไป
ลูกไป
ไปไป
ไปช่วยแม่
พอพอมาดีมาดีมาดีหมดแล้ว
พอพอพอ
หมดแปมหมด
ไปถอยถอยเร็วถอย
ไปไปโชว์ไปโชว์ไป
โอ้เบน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 
ไปไปไปโชว์ไปเร็ว
เบนเบนแปมไปแปมไป
ไปโชว์ไป
ไปพาเพื่อนไป
ไปเร็วโชว์ไปเร็ว
ไปเลย
เดี๋ยวมาให้
ไป
เดี๋ยวมากินใหม่ไปโชว์ไปเร็ว
ไปลงไป
ลูกไปพ่อทำงาน
ไป ไป ถอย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 
ไปไปไปโชว์ไปโชว์ไป ไป
อันนี้ปอมแปมครับตัวนี้ปอมแปม
ปอมแปมปอมแปมไปไปไป
ไม่มีอะไรแล้ว
ไป
ไปปอมแปมปอมแปมไปโชว์ไปเร็วหมดแล้วหมดแล้วค่อยกินใหม่ เมเมไปเมไป เมไปเม
ไปไป
ปอมแปมปอมแปมไปชบไปเร็ว
ไปไป
ไปไปปอมแปมไป
ไปแปมไป
ไปชบไป
ไป ไป แปมไป
ไปปอมแปมไปชบไป
ตัวนู้นจะก้าวร้าวเลย
ตัวตรงหน้า
ตัวนู้นจะก้าวร้าว
ตัวนี้
ไปแม่เมไปเมไป
แปมไปแปมไปพาเพื่อนไปไปหนี
เมไป ไปไปชบไปไป
หมดแล้ว
ไปหมดแล้วไปแปมไป
ไป ไปแปมไป
ไปหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมาให้กินใหม่ ไปโชว์ไป
ไป
ไปไปไปโชว์ไปเร็ว
ไปไปไปเลย
ไปไปไป
ไป
เมเมเม
ไปหนีไป คนคนไป
ขึ้นรถไว้ขึ้นรถไว้
ไปไป ไป
แอปเปิ้ล อยู่รถอยู่รถโล
ไปเลย ไป
เดี๋ยวไป เมไปเม เม
หัวหน้าถอยไปอยู่หลังรถเลยครับ หัวหน้าขึ้น
เอาแปมไม่เป็นไร
แจกมานี่
เมเมไปเม
ไม่ไม่เอาไม่เอาไป
ลงไป
จะดูจะดูจะดูหลังจะดู
ไปไปไป
ลงไป
แอม ไปเลย
ยังยังยัง
ไปไป
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ขึ้นคันนู้นก็ได้
นั่งลง นั่งลง
นั่งนั่งนั่ง
นั่ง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 
ถอย
เขียวนั่ง
ผมบอกให้นั่ง
ถอยถอย ถอยผมดิ
ถอย
แอม
มาแล้วถอยมา
โอ้ยตัวนู้นตัวไหนวะน่ะ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบค่อยๆถอยค่อยๆตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
แอมมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวคันนู้นไปก่อน คันนู้นไปก่อน คันนู้นไปก่อนคันนู้นถอย มันห่วงลูกด้วยมันห่วงลูกด้วย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆถอยยาวถอยยาวถอยยาว
ห้ามเลี้ยวห้ามเลี้ยวถอย
ไปไปไป
ถอยยาวอย่างเดียวถอยไปนู่นน่ะ
ถอยมาถอยมาเลยถอยเลย
แอม
มาถอยมา
ไปแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไป
แอม
แปมแปมเอา
โดนถอย
ถอยเลย
บอมแปมไม่เป็นไรบอมแปมไม่เป็นไร
ไม่แปม
ถอยถอยยาวเลย
ยาวไปเลยไม่ต้องรอไปเลยไปก่อนเลย
กลับรถ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอมแปม
เฮ้ยเฮ้ย
แอม
เอาเอา
ไม่เป็นไรปล่อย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  แอมปล่อยไม่เอา
เออไม่มีไม่มี
แอมแอมลบ หมดแล้วหมดแล้ว ถอยถอยถอย เบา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 
เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นไปเลยคันนู้น
เอาเอา เอา ได้ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ มาถอยมาโดนถอยมา
เบาเบาตัวดุน
นั่งเอา
เฮ้
เอา
ย
เฮ้ย
มาถอยมา เดี๋ยวตรงนี้
เบาเบา
มาถอยมา
ถอยมาถอยมา
ถอยถอย
ถอย หักเลยหักเลย
เลย
ไปเลยหน้าไปก่อน ระวังก้อนหินข้างหน้า เอาไปคอมมาได้ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบใจเย็น
ตรงนี้ไม่ต้องรีบ
เบาเบา
ไปค่อยๆค่อย
เอาเอาเอา
เอาเอา
ๆเฮ้ยเฮ้ยไปเลย
เอา
เอา
มีแขกหลังมีแขก
ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอ๊ะ
ไม่ต้องรีบ
เบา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 
เบิ้ล
เปิด
เฮ้ยหยุดเลย
หยุด หยุด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
ไป
ไปไป
ไป
ไปให้ไว
ไปเลย
รีบใจเย็น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไปไปไป
เดี๋ยวตามไปกินหน้าด่านเลยหน้าด่านหน้าด่าน ตามมา
เอากล้วยกล้วยกล้วยอยู่ไหนกล้วยเออเออกล้วยไปลูกไป
เอามีดมาเอามีดมา เบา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 
เบาเบาเบา กินกล้วยก่อนลูกกินกล้วยก่อนไป
นี่แบบนี้ เดินอ้อยเฉยเฉย
เอา อ่าเดี๋ยวมาช่วยดู
โนไม่ต้องโนตัวนี้ไม่
ดูน้ำดูที่ดูหญ้าให้
ตัวนี้ไม่
ได้ลูก
ดีก่อน ดี
ลูกไป
ดี
หมดแล้วหมดแล้ว
พอพอพอ
หมดแล้ว
มีแล้วไม่มีแล้ว
พอไป
ไปลูกไป
ไปไป
ไปช่วยดูแล พื้นที่พ่อหน่อย
หมดแล้ว
พอพอพอ ถอยถอยถอยเร็วถอย
ไปโชว์ไปโชว์ไป
หมดแล้วลูกหมดแล้วไป
ลุก เบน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 
ไปไปไปโชว์ไปเร็ว
เบนเบนแปมไปแปมไป
ไปโชว์ไป
ไปพาเพื่อนไป
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเลย ไป
เดี๋ยวไปกินใหม่ไปโชว์ไปเร็ว
ไปลงไป
ไปลูกไปเดี๋ยวพ่อทำงานก่อน
ไป ถอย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 
ไปไปไปโชว์ไปโชว์ไป
ไปลูกไป
แปมไป
เออไป
อันนี้ปอมแปมแล้วเนี่ยตัวนี้ปอมแปม
แปมแปมไปไปไป
แปมพาเพื่อนไป
ง่ายๆว่าง่ายๆ อ่ะไปโอเค
แอม เอาไปเลย ไปนู่นไปก่อนไปนู่นถอย
ไปลูกไป
ไปไปไป
ไปไปครับไป
แอม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แอม แอม เดี๋ยวโดนถอย ตัวนี้ไม่เป็นไรแปะไม่เป็นไร ผมแปะไม่เป็นไรผมแปะไม่เป็นไร กลับรถ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแปะไม่เป็นไร แอม ตัวนี้ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อยตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย แอม
ไปลูกพ่อไปก่อนไป
แอมลบ หมดแล้วหมดแล้ว
ไปเดี๋ยวพ่อไปก่อน
ถอยถอยถอย เบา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  เฮ้ย เอาเอา เอา เดี๋ยวไล่ค่อยค่อยไม่ต้องรีบ มาถอยมาโดนถอยมา ถอยมา เอา มาถอยมา ถอยมา ไม่ต้องรีบเบาเบา
เบาเบา
มาถอยมา ถอย ไปเลยหน้าไปก่อน ระวังก้อนหินนะ ไปค่อยๆ
โซ่มันเป็นเนี่ยเป็นระหว่างเป็นยอดไม้แล้วก็เป็นที่เดินไงครับเดินแล้วก็เดินเป็นทางเดินถูยังไม่ได้เอาบันท้ายถู
ใกล้ๆ งวง ครับเอางวงวางตรงนู้นด้วยครับทีนึง
อันนี้แค่งวงแค่งวง เนาะ
เห็นที่ชัดเลยนี่ไง
ลองดูดิว่าเลขเนี่ยท้ายสามตัวอะไรเนี่ยดูดิเนี่ย สำหรับนกกิน
แต่ว่าตัวนี้สองตัวจะมาไว้โอเคมาวางมาร์คนะ